นะ
รอยเดียวที่ไหนพวกมันขาด เนี่ยรอยน้อยเดียวที่ไหนที่เนี่ย มานี่นะเนี่ย ดินแข็งว่ารอยน้อยเดียวเนี่ย ก็หัวเรานี่มันตื่นมา2-3 คืนแล้วหัวตอนตื่นข้อแตบแหก เนี่ยเสียมันมาอยู่นานแล้วเนี่ย
เนี่ยรอยอยู่เนี่ยตามรอยแป๊บเดียวก็เจอน่าจะอยู่เกาะนี้
นี่ไอ้บินกี้ที่มันวิ่งมา
มีคนเห็นรายวันยังครับเนี่ย
น่าจะอยู่นานเลยแหละก็ไม่เห็น
นะ
พอเห็นรอยก็พวกนี้ว่าหัวไข่ของใครไม่รู้หาพวกนี้ว่าถึงมันต้องใส่อย่างแกะรอยเนี่ย
แล้วมันมาได้ยังไงมันนะ
รอยน้อยเดียวตัวโอ้โหไม่ใช่น้อย
นู่นที่อยู่ใน
นั่นแหละอุบข้างกันมันติดกันนนไม่ไปไหนหรอก
น่ามันนอนตรงนั้นปิวเลยเนี่ย
นั่นน่ะโดนไปเป็น
นี่ถ้าแบบไม่ถ้า
แต่เขียนสูงขนาดก็เท่านั้นเลย
นี่ถ้าว่าข้างนน
ทำงานตามมันต้องยิงไปไม่ใช่เลย
ตามเลยไป ตามมาทำอะไรให้มันวิ่งไปข้ามไปนู่นน่ะ
ไม่ข้าม ไม่ข้ามหรอกมันก็เดี่ยมก็กลับ
นี่รอยเก้ามันดอกมายิงเนี่ยรอยเก้ามัน
เดี่ยมกลับเข้าป่าอยู่นั่นแหละ
แล้วก็ใช้รถไปได้
ไปเมื่อคืนมันไปกับถึงบ้านยุบแล้ว
อู้เห็นไม่ไหวหรอกไม่ไหว
ลอยไอ้พวกนี้ลอย
เขียนนี่นะ
นี่วันนี้เห็นตัวมั้งยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
ก็เห็นตัวเนี่ย
เห็นแล้ว
ตัว
แล้วจะโถ
ขนาดไหนได้
แล้วเขาจะโถบอกแล้ว
เนาะความสู้มันเท่านี้เลย
โอ้โห
วิ่งเชิดหน้าไปนี่แหละ เอาคนนี้เนาะ
เออก้าวไปดิ
หัวยายมันยังหัวเล็ก
อ๋อเข่า
แต่มันรู้สึกว่ามันจะผอมนะ
มาจากไม่แพ้งัวแม่ลูก
อืม
แล้ว
ไม่แพ้แม่ลูกไม่ใช่ว่าหมูตัวเดียว
นั่นนาไปนั่นนา นี่หัวนี่นอนไหนรู้ไหมเนี่ยผมรู้แหละ ไม่ปลาส้นข้างกันนนตรงนี้แหละ ตามหน่อยพี่เถอะ
แสดงว่าเขาชินกับเสียงรถแล้ว
จับมันดินเนี่ยแข่งขุดไม่เข้าเลย ผมไปลอยที่นิ่มก็ลอยย่อย
ใส่ลูกคุณบ้างไหม
รอยใหญ่ ถ้าเกิดอันนู้นจะเล็กกว่า
สรุปแล้วมันมีมากกว่าหนึ่งตัว
น่าจะมากกว่าหนึ่งตัวครับ หรือว่ามันกลับ ใครมีปัญญาก็เอาเถอะ ใครไม่โง่หรอก
แอมถอย
หลายรอบแล้วนะ แต่พวกมึงไม่รู้
ผมก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ
ถ่ายคืนเมื่อกี้
ปื้มขึ้นไปดิ
ตามรอยเข้าไปอ่ะ
เที่ยวไปดูรอยเลยเนี่ย
เราผ่านทยอยภาพใหญ่แบบนี้แน่
ได้พี่ตอนนี้
เนี่ยวนไปนู่นอ่ะหัวตะกดแล้วก็
แดดมาแล้ว
ไอ้วัวตัวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เพิ่งเห็นเมื่อตอนบ่ายเนี่ยประมาณ4 โมงเนี่ย
ประมาณ4 โมงเย็นเนี่ยนะ เห็นมันตัวขนาดไหนนะ
โอ้ตัวใหญ่เป็นตันเลย
ตัวใหญ่มาก แล้ว
เข่าคนนี้เลย
ก่อนหน้าเนี่ยมีใครเคยเห็นมาก่อนไหมว่าก่อนวันก่อนๆเนี่ย
มีต้องถามหนุ่มขายว่าที่เกี้วัดบอกเลย
ไอ้วัดมันโกหกหรือเปล่า
ไม่รู้แต่เห็นรอยมันอยู่นานนะรอยมีรอยเก่ารอยไหม้
อืม แต่ไอ้ที่เห็นวันเนี้ยคือเห็นใกล้ไหมเห็นระยะ
ใกล้เนี่ยมันนี่คือแบบคนยืนมันแล้วมันวิ่งผ่านไป
โอ้ระยะไม่ถึง10 เมตรเลยนะเนี่ย
วิ่งลงไปเห็นมันเงยหน้าวิ่งแต่มันคงจะผอมเลยแหละ
อ๋อ
มันไม่อ้วนนะมันคงจะอดอะ
อืม อืมอืม
แล้วมันไม่ได้กินหญ้ามันกินต้นงิ้วใบไม้ข้างๆอะไรรอยมันวนตามข้างบ้าก็นะขับเองมั้ง
เพียงนะไปได้เมียอยู่
อืม
มันมาได้
แล้ว
ตัวใหญ่
ดูจากลักษณะรอยนี้น่าจะอยู่หลายวันแล้วไหม
หลายวันแล้ว
นะเพราะมันมีรอยเก่าใช่ไหม
อยู่นี่หลายวัน ไอ้นุ่มก็พูดอยู่ว่าอยู่หลายวัน
อ๋อ
แต่ไม่เห็นตัวมันนี่อยากจะเห็นตัวมันนี่แกะดูเราจะดูด้วยว่ากระทิงตัวมันสวยแค่ไหนเห็นต้มตั้งใจเลย
แล้วมีเขา
เข่าสวยคนนี้เลย
อืมเขาโตแล้ว
โอ้เขาโอ้หัวใหญ่แล้ว
อืมอืม
หัวหน้าจะหัวใหญ่ตัวผู้ตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวเล็ก
ครับ อืม
นู่นลำไปนู่นเลย
อืม
ก้าวน่าจะไปที่มันเราเคยไปมันไปอยู่นู่นเนาะก็ติดถนน สายน้ำโจรแล้วมันก็กลับมาที่เก่าเนี่ย
อืมครับ
เดี๋ยวเราไปดูแหละ